ถ้าคิดว่าเรามาเรียนแล้วก็เรียนตามตำราที่ไหนก็ได้ ให้มองผมเป็นแก้วเปล่า ผมต้องการเรียนรู้สิ่งที่ถูกต้องทุกอย่าง การที่เรารู้ลึกรู้จริง มันจะทำให้งานบริการออกมาดี เราก็เริ่มรู้สึกเออมันก็สนุกดีนะ สวัสดีครับ ผมสันสยามิภักดิ์นะครับ เป็นประธานกรรมการบริษัท เอส เอ็น Service Solution จำกัดมหาชนครับ ผมมาเรียนหลักสูตร Premium Basic เก้าสิบ ชั่วโมงครับ ยิ่งยุคสมัยใหม่และการค้นหาข้อมูลต่างๆ มันค่อนข้างที่จะง่าย เราก็พยายามเลือกดูหลาย ๆ ที่เพื่อให้เหมาะกับเรา ด้วยความที่เราต้องทำงานด้วย ที่นี่สามารถที่จะ support เราได้ แล้วเราสามารถจัดตารางเรียนของเราได้ มันก็ทำให้งานของเราก็ไม่เสียด้วย เราก็มีความรู้สึกว่าเออที่นี่น่าจะเหมาะกับเรามากกว่า การเรียนการสอนค่อนข้างที่จะเป็นรูปแบบ มีในเรื่องของตำราเรียนเลคเชอร์หรือการสอนก่อน เขาก็ใช้เทคนิคในการที่จะทำให้สื่อสารให้เข้าใจได้ง่ายขึ้น ใช้คำศัพท์ที่ไม่ต้องลงลึก แต่ทุกคนที่มาเรียนน่าจะเข้าใจได้ง่าย อาจารย์ที่สอนอาจจะปวดหัวสำหรับผมนะ <laughs> สอนปุ๊บผมก็จะถามอะถามเยอะจริงๆ ไม่เชื่อต้องลองถามอาจารย์ที่สอนดูว่าเขาปวดหัวกับผมแค่ไหน <laughs> ความเป็นกันเองระหว่างอาจารย์ที่สอนก็คือเขาไม่ได้มองว่าท่านจะเป็นใครคุณจะเป็นใครมาก่อน คุยกันง่าย แล้วก็ยืดหยุ่นอย่างที่บอกครับ มีการปรับการเรียนด้วยในบางครั้งเนื่องจากว่าผมติดงาน ผมมองว่าโรงเรียนครัววันดี ก็มีการเปิดวิทยาลัยสอนสำหรับหลักสูตรปวช ปวส ซึ่งมันเป็นการประสานงานกันเผื่อน้องๆที่เขาอยากจะฝึกงาน ผมก็สามารถที่จะ support หรือสนับสนุนในการทำงานได้อีกทางหนึ่ง อยากให้คนที่สนใจอะครับเขาตั้งเป้าหมายก่อน ถ้าคิดว่าเรามาเรียนแล้วก็เรียนตามตำราที่ไหนก็ได้ แต่ถ้าคิดว่าเรียนแล้วต้องการหาคำตอบในสิ่งที่ตัวเองอยากรู้มากขึ้น ที่นี่ก็อาจจะเป็นทางเลือกหนึ่ง
โรงเรียนสอนอาหารครัววันดี